ซึ่งแน่นอนแหละครับตอนนี้มีเกิดปัญหา หลายคนเนี่ยคิดว่าทักษิณตกลงแล้วคุณป่วยจริงหรือไม่จริงยังไง เมื่อวันเสาร์ก็มีรายงานข่าวหลายกระแสนะครับอันนี้เป็นข่าวลือกันเขาบอกว่า ทักษิณเนี่ยไปที่โรงพยาบาลกลาง ของราชทัณฑ์เขานะครับ ไปให้หมอตรวจเสร็จปั๊บเนี่ย มีความพยายามที่จะให้ ได้อยู่ในพื้นที่ของเอ่อโรงพยาบาลคือพูดง่ายไปนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละนะครับแต่ทีนี้ปัญหาคือ หมอเขาไม่ยอมเซ็นให้ ไม่ทราบจริงไม่จริงยังไงนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพูดคุยกับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณโต้งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ คุณหมอตกลงทักษิณป่วยจริงป่ะฮะ
ผมเห็นข่าวนะ
นั่นดิ
เราก็แปลกใจเอ๊ะทำไมเขาอ้างป่วยอยู่เลยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูเห็นเขาคึกคักดี
ครับ
ไปไหนมาไหนดูที่ active มากเลยขึ้นเวทีปราศรัยก็ดู active มาก เวลามาอยู่ในโรงพยาบาลแค่ไม่กี่วันก็อ้างเลยป่วยอีกแล้ว
อืม
แต่ยังว่าเราเราอยู่ข้างนอกเนี่ย การการอยู่ข้างนอกเราไม่ได้เห็นสภาพของเขา
ครับ
เราไม่ได้เห็นอาการของเขาที่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
อ่า
นั้นแต่ก็ต้องฝากไปยังเรือนจำว่า คือ เราไม่ว่าหรอกถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆเราไม่ว่าก็ถือว่า
อืมอืม
ในแง่หลักของ พูดง่ายๆคือการเจ็บป่วยเนี่ยมันมันเป็นปัญหาปัญหาที่เราต้องเห็นอกเห็นใจเขา
ครับ
แต่ถ้าคุณแกล้งป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่อันนี้มันอันตราย อันนี้คือหลักการครับผม
เนี่ยแล้วใครจะรู้ครับคุณหมอ
ก็เรือนจำเขาก็แถลงนะผมได้อ่านข่าวอยู่คร่าวๆแต่มันเป็นอาการที่ มันเป็นมันเป็น
คนแก่ก็เป็น
อ่ามันเป็นโรคเรื้อรังถ้าเราถ้าผมขอโยงอ้างคำพิพากษาของศาลท่านนิดหนึ่ง
ใช่ไหมอืม ครับ
หรือว่าเป็นคำสั่งศาลที่ออกเมื่อวันที่เก้ากันยาเนี่ย ผมจำได้ผมเคยไปฟังคำคำแถลง หรือว่าคำเขาเรียกคำเบิกความ
อ่า
มันมีสิบโรค สิบโรคนะแต่มันเป็นโรคเก่าเรื้อรังหมดอะไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโรคสันหลังโรคปอด
ครับ อืม
โรคอะไรโรคตับโรคอะไรเยอะแยะหมดซึ่งเป็นโรคที่ไม่ได้กำเริบหนัก อืมแม้แต่คุณจะอ้างเรื่องโรคหัวใจก็สุดท้ายก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นโรคที่กำเริบจนคนมีอาการหนัก
ครับ ครับ
อืม อ่างั้นวันนี้เราเราไม่รู้แต่อยากจะฝากไปยังเรือนจำหรือแม้แต่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ว่า มันมีประสบการณ์มาแล้วนะการเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ามันประสบการณ์มาแล้วดังนั้นสิ่งที่พวกคุณแถลงเนี่ย
อ่า
อะไรก็แล้วแต่มันต้องเรื่องทางการแพทย์มันเป็นเหตุเขาเรียกว่าหลักฐานเชิงประจักษ์
อืมครับ
ที่คุณจะต้องแถลงให้สังคมได้เข้าใจแบบตรงไปตรงมา
ครับ
แต่ถ้าอะไรคุมคุมเครือเครือขึ้นมาอีกแล้วมันก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมาอีกและให้เอาเหตุการณ์ชั้นสิบสี่เป็นอุทาหรณ์ครับผม
หมอต้องจำไว้นะ ใช่ไหมฮะมันมีตัวอย่างมาแล้ว
คือคือคือ คือผมผมผมถึงว่าเองว่ามันมีบทเรียนมาแล้ว
อืม
ถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยจริงไม่มีใครว่าคุณ และคุณก็ต้องอธิบายให้กับสังคมได้ได้เข้าใจ
ครับ
แต่ถ้าเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและคุณไม่แคร์และคุณมาทำซ้ำแล้วซ้ำอีกและคุณซ้ำซากผมว่ามันอันตราย
อืม อืมครับคุณหมอครับโรคที่ทักษิณเขาเป็นอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะลุกลามจนกระทั่งถึงขั้นสาหัสได้ไหม
ถ้า เราดูสภาพเขาสิเราใช้สามัญสำนึกแบบคนธรรมดาเนี่ยเราดูสภาพที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
วันที่เขาไปฟังคำ หรือว่าเป็นคำสั่งศาลเมื่อวันที่เก้ากันยายน
ศาลฎีกานะฮะ
อ่าวันที่เก้ากันยายนสภาพเขาก็ยังโอเคอยู่นะ
ครับ
แล้วถ้ามองมองย้อนกลับไปเลยเนี่ยคือเขาพยายามอ้างเรื่องเรื่องเรื่องโรคหัวใจแต่ผมคิดว่าครั้งนี้ไม่น่าจะกล้าอ้างเรื่องโรคหัวใจ
อืม
จริงอยู่คนอายุเจ็ดสิบกว่าเนี่ย โรคประจำตัวไปทุกคน แต่ถามว่ามันเป็นโรคที่สอดคล้องกับสภาพของอายุ
ครับ
เป็นโรคเรื้อรังซึ่ง คือคนทั่วไปก็เป็นกันทั้งนั้น
ไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่ถามว่าวันนี้มันกำเริบอะไรหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบเพราะว่าเราไม่ได้เห็นอาการของเขาแต่แต่ราชทัณฑ์เองเวลาคุณแถลงคุณต้องแถลงให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแค่นี้เอง
อืม อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะรีเช็คได้ไหมครับว่ากรมราชทัณฑ์แถลงจริงไม่จริง
อันนี้ยากเหมือนกันนะ
นั่นดิ
พูดตรงๆนะอ่าเราก็ยากไอ้ครั้นที่บอกว่าผมไม่เชื่อมั่นมันก็ไม่ได้
อ่าครับ
แต่อย่างนี้ก็แล้วแต่ด้วยด้วยด้วยความรู้สึกของเราเองเนี่ยเราก็จะดูสภาพของเขาก่อนนั้นนี้ไม่นาน วันนี้เมื่อวันนั้นวันที่เก้ากันยาที่ไป
อืม
กับวันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมฮะ
ยี่สิบสามครับ
เออยี่สิบสามคือมัน มันแค่ไม่กี่วันอ่ะแล้วคุณจะมาบอกป่วยเหรอแล้วคุณจะมาอ้างโรคต่างๆที่เราเคยได้ยินแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันเป็นโรคเรื้อรังที่ตามวัยอ่ะ
ครับ
มันเป็นโรคเรื้อรังตามวัย
อืม
นั่นคนการถึงขนาดว่าคุณจะต้องแอดมิดเป็นกรณีเร่งด่วนหรือเปล่าแล้วอันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดละเพราะเป็นเรื่องที่เราไม่เห็นไม่เห็นอาการ
ครับครับ
มันไม่เหมือนกับการที่มาที่ชั้นสิบสี่แล้วก็เวลาคุณแถลงไปเรื่อยๆแถลงไปเรื่อยๆณขณะนั้นเองเนี่ย ผมยกตัวอย่างที่หนึ่ง
ฮะ
ตอนนั้นเราไม่เห็นครอบครัวไปเยี่ยมจำได้ไหม
ครับครับ
<laughs> เออแต่วันนี้ไอ้การไปเยี่ยมเนี่ยมันก็ตอบยากอีกเพราะว่าคนติดคุกเขาก็ไปเยี่ยมกัน
อืม
อ่ามันมันก็ไม่สามารถจะชี้ได้ว่าป่วยหนักหรือไม่หนักแต่ผมเห็นทนายความออกมาพูดอยู่เหมือนกันว่ามีการเจ็บไข้ได้ป่วย
อ๋อนั่นไม่ต้องฟังหรอกครับทนายความช่างเขาเถอะ
แต่ผม <laughs> ผมกังวลว่าไอ้การป่วยเรื้อรังมันเป็นเรื่องธรรมดาของวัยอยู่แล้วความดันก็ถือว่าเป็นการป่วย
ครับ
แต่ถามว่าจะต้องนอนโรงพยาบาลไหม มันมันก็ไม่ใช่
อืม
โรคต่างๆเนี่ยที่ฟังดูแล้วมันจะเป็นโรคซ้ำๆที่เราเคยได้ยินการเบิกความที่
ฮะ
ที่ศาลฎีกา
ไม่มีโรคใหม่เลยนะครับเอ็นเปื่อยยุ่งเปื่อยยุ่ยอะไรไม่มีเลยนะคุณหมอ
เพียงแต่ว่าเราต้องย้ำเตือน อ่าไม่มีแล้ว <laughs> เพราะว่าผมจำได้เขามีสิบโรคตอนที่เราไปฟังคำแถลง
ไม่มีอืม อ่าครับครับ
ที่ที่ศาลนะแต่ก็เป็นโรคเรื้อรังทั่วๆไป
อืม
อืม
มันก็ปกตินี่ฮะฟังฟังดูแล้วมันเป็นไปได้ไหมคุณหมอว่าเอ่อเขาอาจจะพยายามใช้โมเดลชั้นสิบสี่ให้เกิดประโยชน์ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ แต่บังเอิญเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยอาจจะไม่อยากซ้ำรอยพูดง่ายๆ เป็นไปได้ไหมฮะคุณหมอ
ก็ทุกอย่างถ้าเราพูดในเชิงวิเคราะห์แล้วกันเพราะว่าเราไม่เห็นสภาพร่างกายของเขาไม่เห็นสภาพอาการของเขา
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเป็นไปได้รอบนี้อาจจะไม่กล้าที่ไปอยู่ข้างนอกแล้ว
เอาเหรอ
แต่ก็ไปอยู่ในโรงพยาบาล แต่จริงๆแล้วโอเคถ้าคุณอยู่ในโรงพยาบาลคุณเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ มีคนที่เกี่ยวข้องมาแถลงให้มันพอสมเหตุสมผลแล้วไม่ว่านะ
อืม ครับ
อ่าแต่ถ้ามัน ถ้ามันไม่สมเหตุสมผล ก็ มันอยู่ที่ความเชื่อมั่นต่อหน่วยงานของของราชทัณฑ์
นั่นสิคุณหมอฮะเนี่ยผมก็นั่งนึกถึงสมัยที่ทักษิณเข้าไปพักอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยตอนนั้นเขาบอกว่าแถลงอาการไม่ได้เพราะเป็นสิทธิของผู้ป่วย
อืม
แต่ตอนนี้แถลงทุกวันเลย
<laughs> ก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วนะพวกคุณนั่นแหละที่ทำให้ความเชื่อมั่นต่อหน่วยงานคุณมันลดน้อยลง
ครับ
เมื่อมันลดน้อยลงสังคมก็ได้แต่ติฉินนินทา
อืม
เพราะทำอะไรคุณไม่ได้ อืม
กรมราชทัณฑ์ควรจะทำยังไงฮะคุณหมอ
อ่าผมว่า มันก็ไม่ง่ายสำหรับเราเนี่ยในการที่เข้าไปตรวจสอบอะไรเขาอะนะ
ครับ
เพราะว่ามันจะไอการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยโอเคถ้าเขาป่วยจริงเนี่ยเราก็ไม่ว่ากัน
อืม
แต่ถ้าเขาเป็นคำอ้างเฉยๆถ้าถ้าเป็นคำอ้างเฉยๆนะผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ที่ยังไงล่ะ สังคมก็แข็งแข็งใจอ่ะ
ไม่สบายใจเหมือนกันเถอะ
แล้วยิ่งผม เออเออไม่เราเราไม่สบายใจยิ่งยิ่งดูแล้ว มันเวลาเราผมผมได้เห็นคำพูดอยู่เหมือนกันของคนที่เกี่ยวข้อง
ครับ
มันเป็นโรคซ้ำๆที่เราเคยได้ฟังคำเบิกความที่ศาล
อืม
แล้วก็ก็ยืนยันว่ามันก็เป็นโรคเรื้อรังตามวัยอยู่แล้วด้วยหลักการ
ครับ
แล้วก็ผมจำได้ว่ามีการพูดถึงโรคอะไรอะกระดูกทับเส้นที่คอ
อ่าอ่า
ซึ่งเขาก็กินยาอยู่แล้ว เขาเคยปฏิเสธการผ่าตัดมาแล้ว
อ๋อโรคนี้ใช่ไหมฮะกระดูกทับเส้นเนี่ยใช่ไหมฮะ
แต่การ ตัด
ที่คออ่าอ่า
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องซึ่งเราก็เห็นสภาพร่างกายเขาเนี่ยเขาเขาก็กินยา
ครับ
ซึ่งก็เป็นก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วของวัยอยู่แล้วที่จะเจอสภาพพวกนี้ งั้นโรคของคนที่มีอายุยิ่งวัยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาที่ที่จะต้องรักษาตามสภาพของวัย
ครับ
แต่ถามว่ามันจะกำเริบหนักถึงขนาดแย่ที่ต้องแอดมิดเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เราไม่เห็นสภาพร่างกายเขา
อืมเนี่ยคุณหมอพูดถึงโรคนี้ผมนึกขึ้นมาเลยว่าถ้าสมมติเกิดมันเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วก็ตอนแรกปฏิเสธการผ่าตัดไปแล้วแต่ตอนนี้นึกขึ้นได้ว่าอยากจะผ่าตัดขึ้นมาจะได้ไปนอนโรงพยาบาลตำรวจอีกสักรอบหนึ่งเนี่ย
อืม
มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะคุณหมอฮะ
แต่ถ้าผ่าจริงๆเราก็ไม่ว่านะ
ถ้าป่วยจริงนะย้ำ
ถ้าอ่า
ถ้าป่วยจริง
ถ้าป่วยจริงๆนะ
สาหัสจริงๆอ่า
ป่วยจริงผ่าจริงๆผมว่าเราก็รับได้นะเราไม่ใช่ว่าใจไม้ตรกรรมแต่บังเอิญสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา
อ่าครับ
มันทำให้คน เชื่อได้
อืม
ว่าคุณเอาการเจ็บไข้ได้ป่วยมาบังหน้า
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าคนที่เกี่ยวข้องน่าจะยังมีคดีที่ปปชอยู่ หลังจากนั้นไม่นานเราน่าจะเห็นบทสรุปที่ปปชมีบทสรุปแล้วก็สุดท้ายนำไปสู่การติดคุกของเจ้าหน้าที่หลายๆคนที่เกี่ยวข้อง
อ๋อ อ่าครับ ครับคงได้เห็นแน่ๆนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องฟังจากกรมราชทัณฑ์ไปก่อน
ก็เราเราดูไปอีกสักระยะหนึ่งดูซิว่าเขาจะแถลงอะไรบ้างเราก็ตามเป็นระยะระยะนะแต่ผม
ครับ ครับ
ล่าสุดเริ่มเปิดโปรยประเด็นเฉยๆว่าจะเรื่องเจ็บป่วยอีกแล้วอะไร
ป่วยอีกแล้วนะอ่าอยู่ข้างนอกนี่สบายดีด่าเข้าไปทั่วพอเข้าไปข้างในปุ๊บไม่กี่วันป่วยเลยเอาอีกแล้ว
อืม ใช่ <laughs> เอาอีกแล้วก็แค่นี้เองแต่เราก็ไม่รู้รายละเอียดเองอืม
ครับ อ่าครับอ่ะโอเคครับรบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณหมอครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับก็พูดคุยกันตรงนี้เพราะว่าคุณหมอก็จะ จับเรื่องอาการป่วยของทักษิณชินวัตรมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องดูกันต่อไปแม้ว่าเราจะไม่รู้ความจริงหรอกครับว่าตกลงเนี่ยป่วยด้วยอาการแบบนี้หรือเปล่า แต่คุณผู้ชมอย่าลืมว่า เวลานักโทษเขาตกเป็นคนไข้เนี่ยนะครับคือกลายสภาพเป็นคนไข้เนี่ย มันจะต้องมีที่เขาเรียกว่า อะไรนะฮะ ทะเบียนประวัติระเบียนประวัติคล้ายๆทะเบียนประวัติเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรประวัติของของคนไข้อะประวัติคนไข้อะว่าคุณป่วยอะไรมาหนึ่ง สอง สาม สี่ พวกนี้คือวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์ที่จะต้องบันทึกเอาไว้ ถ้าไม่บันทึก คุณก็จะเจออย่างแพทย์สองสามคนที่มีปัญหานั่นแหละครับเพราะไม่บันทึกอาการไม่ได้นะครับแพทย์ต้องบันทึกอาการผู้ป่วยเอาไว้ในแฟ้มประวัติทั้งหมดเลยว่าป่วยอะไรบ้างมีอาการอะไรยังไงเมื่อไหร่ยังไง ตอนนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ครับต้องรอจนกว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นถึงจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงยังไงนะครับก็ติดตามกัน